อีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชมครับอันนี้นะต้องบอกนะครับว่าในการระงับเหตุนะครับของเจ้าหน้าที่ตำรวจในกรณีที่พบกับปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดหรือว่าคนคลั่งนะครับถ้าเขาคลั่งมากๆหรือว่ายุติไม่ได้ในกรณีที่ผู้คลั่งหรือผู้วิกลจริตเนี่ยมีอาวุธนะครับเราก็จะเห็นการใช้ไม้งามในการเข้าระงับเหตุหรือการควบคุม คนเหล่านี้แต่สิ่งนี้ครับต้องบอกว่าอันนี้ต้องบอกว่าหลอนแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับเมื่อเจอตำรวจแล้วนะครับต้องจอดและหยุดครับเพราะว่าตำรวจชัยนาทนะครับใช้ผ้ายันเพียงผืนเดียวนะครับแล้วก็เป็นผ้ายันของหลวงพ่อกลวยนะครับจะเกจิอาจารย์ดังจังหวัดชัยนาทนะครับสยบชายคลั่งนะครับที่บอกว่าตนเองนั้นหลอนเห็นผีนะครับพร้อมกับนะครับการ พรมน้ำมนต์ไล่ผีให้ด้วยเมื่อวานนี้ครับวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับผู้สื่อข่าวรายงานอย่างนี้ครับว่าตำรวจชัยนาทนะครับได้ นะมีการนะครับ ส่งคลิปนะครับกับเหตุการณ์นี้ครับตำรวจเข้าระงับเหตุนะครับชายหนุ่มอายุประมาณสัก 25 ปีเกิดอาการหลอนบอกกับครอบครัวนะครับว่าตนเองนั้นเห็นผีแล้วก็เห็นคนจะเข้ามาทำร้ายที่บ้านหลังหนึ่งนะครับแล้วก็ยังไม่ทราบพิกัดนะครับอย่างแน่ชัดในพื้นที่จังหวัดนะครับชัยนาทนะครับเจ้าหน้าที่จึงบอกนะครับว่าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะเป็นคนไล่ผีให้เองนะครับพร้อมกับให้ชายคนดังกล่าวนะครับต้องบอกว่าให้สงบลงได้นะครับด้วยอะไรครับด้วยผ้ายันผืนหนึ่งนะครับนำออกมาแล้วก็บอกกับชายคนดังกล่าวว่าผ้ายันเนี้ยนะครับเป็นผ้ายันของหลวงพ่อกวยนะครับเกจิอาจารย์ดังแห่งวัด โคสิตารามจังหวัดชัยนาทนั่นเองนะครับนอกจากนี้พอกางนะครับต้องบอกเลยกางให้เห็นแบบนี้นะครับกางเมื่อชายคนดังกล่าวเห็นแล้วพร้อมกับพนมมือนะครับแล้วก็บอกว่าบารมีของหลวงพ่อเนี่ยนะจะช่วยขจัดปัดเป่านะครับไล่ผีสางที่ตนเองนั้นเห็นนะครับแล้วก็นำเอาผ้ายันนั้นนะครับเข้ามาคุมบริเวณศีรษะของชายคนดังกล่าวแล้วก็ต้องบอกครับเป่าคาถานะลงบนกระหม่อมจากนั้นชายคนดังกล่าวนะครับก็ได้ก้มกราบผ้ายัน หลังจากที่ทำพิธีเสร็จแล้วนะครับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นำครับเอาขันเนี่ยนะใส่น้ำมานะครับเพื่อ ต้องบอกว่าในการ ท่องคาถานะครับทำน้ำมนต์เสกให้และก็พร้อมกันนี้นะครับก็ให้ชายคนดังกล่าวเนี่ยไปชี้จุดที่ตนเองนั้นเห็นผีหรือว่าเห็นคนแปลกหน้าอยู่ตรงไหน จากนั้นครับนายตำรวจท่านนี้ก็ได้เอาน้ำมนต์นะครับไล่ผีให้ชายคนดังกล่าวได้ดูจนอาการของชายดังกล่าวนั้นสงบลงนะครับดังคลิปที่ท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับต่างคนนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยว่าหลายๆคนนะครับที่เห็นคลิปอย่างนี้แล้วต้องชื่นชมนายตำรวจนี้นะครับว่าเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่ทำได้ทุกสิ่งเป็นให้เธอได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าการจะจับกุมคนร้ายหรือนะครับบางครั้งนั้นอาจจะเจออาการหลอนของคนเหล่านี้นะครับต้องใช้จิตวิทยาแล้วก็เนี่ยครับทำพิธีเสกคาถาท่องมนต์พร้อมกับยันของหลวงพ่อกลวยนะครับนี่ท่องคาถาแบบนี้เลยแล้วก็ปะพรมน้ำมนต์นะครับตามจุดต่างๆที่ชายคนนี้เห็นหรือว่าหลอนนั่นเองนะนี่ในการเข้าก็ถือว่าเป็นการใช้จิตวิทยาอย่างหนึ่งนะครับยุทธศาสตร์ในการที่จะเข้าควบคุมเหตุนี่ต้องบอกกับท่านผู้ชมนะครับไม่ใช่ว่านายตำรวจแต่ละคนหรือว่าเมื่อรับแจ้งเหตุแล้วเห็นแบบนี้นะครับจะเอาแต่ไม้งามเข้าไประงับเหตุไม่ใช่ครับแต่ว่าด้วยจิตวิทยาในการดูแล้วชายผู้นี้หนึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าในมือนั้นไม่มีอาวุธนะครับไม่มีอาวุธที่จะทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับหรือว่าไม่ใช่เป็นคนคุ้มคลั่งที่กำลังอาละวาดอยู่หรือว่าไม่ได้หลอนจนเกินไปนะครับแต่ว่าด้วยนะครับในการมองแล้วในจิตสำนึกนะครับการเป็นตำรวจและก็เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับก็เห็นแล้วว่าชายผู้นี้ก็อาจจะมีอาการหลอนด้านใดด้านหนึ่งนะครับอันนี้ยังไม่ได้บอกว่าจะเรื่องยาเสพติดนะครับแต่อาจจะด้วยจิตประสาทที่อ่อนแล้วก็พอเห็นแบบนี้นะครับก็ทำการว่าตรงนี้มีผีหลอกมีคนระแวงไปหมดนะครับเนี่ยจนกระทั่งนายตำรวจคนนี้นะครับก็นำเอาผ้ายันนะครับของเกจิอาจารย์ดังนะครับก็คือหลวงพ่อกลวยนะครับมาเนี่ยแหละครับมาวางไปบนศีรษะแล้วก็ท่องคาถาเป่านี่ไม่ใช่นะลงหน้าทองนะครับท่านผู้ชมครับแต่เป็นการเป่ามนต์ให้นะให้ชายผู้นี้สงบนะครับเมื่อชายผู้นี้สงบแล้วก็ยังเอาผ้ายันนั้นนะครับให้ชายผู้นี้นะครับทำการกราบนะครับนี่ต้องแม่น่ารักครับนี่ต้องบอกตรงๆว่าน่ารักนะครับใครเห็นแบบนี้ก็จะเห็นการทุ่มเทในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็พับเก็บแล้วก็นำมาแบบนี้ครับนะเอาชามมาน้ำมานะท่องเอาตรงไหนเห็นมั่งที่เห็นผีก็พาไปหลังบ้านนะครับบริเวณดังกล่าวนะครับ บอกมาตรงไหนเห็นผี เมื่อชี้ยกมือไหว้เสร็จตรงนี้เหรออ้าวพรมให้นะอ้าวนี่ระหว่างพรมก็ยังทำปากขมุมขมิบนะครับท่องคาถาไปด้วยอ้าวมาประพรมน้ำมนต์แบบนี้ให้อีกนะครับจะเห็นเลยเนี่ยครับการทำงานบางทีนะไม่ใช่ว่าพอเห็นนะผู้คนแจ้งมาและต้องเอาไม้งามไประงับเหตุนะครับบางทีเนี่ยเราก็จะเห็นภาพแบบนี้เป็นทุกสิ่งครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เป็นได้ทุกอย่างให้เธอแล้ววันนี้นี่ต้องบอกเลยขอชมเชยนายดาบคนนี้ด้วยนะครับ